ขนม
ขนม
เออขนมแนบ
เออเอาขอบขอบเจอ
เออ
น้ำลูกน้ำเต้าอยู่ดีแมว
เขาเขาอัดบ่ได้ประตู
เออมา
อันนั้นเด้อ อันนี้ ห้องกุ๊กกิ๊กกับครอบครัว ห้องตุ๊กกับครอบครัว อันนี้แล้วเรามาปั่นกันซีม สวัสดี <laughs> สวัสดีกันว่าทุกคนน้องโมเนียพบกับน้องอูมาพบกับซองน้องอูร้องสาร ตอนนี้หลังจากที่เฮ็ดขนมแล้วเนาะพอดีได้รับพัสดุจากฝั่งไทยนะทุกคนก็เลยสิเอาไปสู่น้องๆ เอาขนมไปสู่น้องๆกินแล้วก็จะเอาขนมไปให้พอตู้ของนำเนาะตอนนี้ก็น้องอูก็สิเข้ามาในบ้านเนาะนี่ นี่ตอนนี้เป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ขนมที่จะเอาไปให้น้องๆเนาะแล้วก็อันนี้เป็นพัสดุที่มาจากไทยที่เอาไปแกะกับน้องๆเนาะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่งานน้องตุ๊กกุ๊กกิ๊กเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้มาฮอด เฮือนประตูของเนาะอันนี้เป็นวัดเนาะแต่อันนี้เป็นเฮือนประตู ประตู เฮดเดอร์ กวาดขี้เหงื่อ เอ๊บ ประตูไข่ประตู ไข่บ่ได้ ประตูเฮดเดอร์อยู่ ก็กลางบ้านป้ากลางบ้าน
แค่กำบ้าน
คือมาเกี้ยงแท้
เออ
เอาขนมมาเหอะ
เฮ้ยเด้อ
ขนม
ขนม
เออขนมแนบ
เออเอาขอบขอบเจอ
เออ
น้ำลูกน้ำเต้าอยู่ดีแมว
เขาเขาอัดบ่ได้ประตู
เอ
อันนั้นเด้อ
มา
เบิ่งเหือนประตูสะอาดเอาเทววะ
เที่ยวอยู่อยู่หันน่ะ
เฮ็ดได้กินแรง
ฮะ
เฮ็ดได้กินแรง
โอ้ย ฮะมันมีมันมีเขา เอ็นกินกิน
เออ
ป่า
เออปิ้งปลานี่ เฮาเมื่อกันเด้อ
เออเอา
นี่ทุกคนขนม อันนี้แบ่งให้กุกกิ๊ก
สิบอัน
สิบอัน เอาไปให้ตู้ข้องอะเนาะอ่านี่กุกกิ๊ก
ตู้ข้องเขาเหรอ
ฮะ
ตู้ข้อง
ไปให้แล้ว ไปหน้ามาวะ อ่านี่ขนมพี่มานี่เนาะไป อ่ะสิบอัน อะไร เอามีดมา มาแกะพัสดุจากประเทศไทย
เอามีดมา ไป ไป
เอาเบิ่งกันนะว่าที่ได้เลยทุกคน
เตาอย่างเดี๋ยวไปเอามีด ใครทำเธอใช่ไหม
เออเอเนี่ทุกคนเขาได้ขนมมาเนาะ
เอ๊ะเดี๋ยวจะเอามีดแป๊บหนึ่ง
ได้ขนมคนนั้นอุตส่าห์ว่าสิบบอกว่าแม่อันเดิมว่ามันบอกเรียบร้อยอะเนาะเดี๋ยวมาแกะ
คนเขาได้ขนมมาเลย
เดี๋ยวทามีดก่อนว่าเป็นเอาเด้อ
สบายดีทุกคนสบายดีเนาะทุกคน
มานี่เขาสิมาแก้พัสดุเนาะพ่อลุงฝากมาให้ทางแต่ประเทศไทย แกะพร้อมกินพร้อมมืดพร้อมบ่ต้องให้มันข้ามคืนนะ
เสี่ยว อุ้ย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 อะไรวะอะไรวะ
มันบ่มีการข้ามคืนสำหรับเรา
บ่เกินห้านาทีด้วย
แม่น
บ่เคยแบบว่าอันเอาฝากมาแล้วมื้ออื่น <laughs> ไว้มื้ออื่นก่อนบ่มีเลย
เพราะว่า เขามักกินเนาะ
นี่
โอ้
เอาแม่นยังวะ
นี่
อุ้ย
แม่นยัง
โอ้
ขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์
อ่ะมอบ
งามแท้ว่ะ
อย่าลืมอย่าลืมนบก่อนค่อยกินเด้อ
ไว้
ขอบใจพ่อลุงเด้อขอบใจพ่อลุงทางฝั่งไทยที่ฝากมาให้กินเนาะ เดี๋ยวเรามามาแกะกันสักคุณยับมาบนึง
คือกระเป๋าปะ
นี่ เออเนาะ
คือเลย
ใช่เนาะเดี๋ยววะ
อุ้ย
<laughs> ไทเกอร์อยากได้
อ่ะ
แดงแดง
นี่มาละ
มีจากห่อเนาะ นี
นี่่มีสี่ห่อ
อู้เยอะเลย
อ้วนเยอะแท้
เอออันนี้เอานี้เพื่ออีแม่กับเอื้อย อันนี้
หอม
ข้องกุ๊กกิ๊กกับครอบครัวข้องตุ๊กกับครอบครัว อันนี้แล้วเรามาปั่นกันซีม <laughs> เออ
อันนี้ไว้เดี๋ยวตีมานั่น
เออ อันนี้เอาไว้ให้เออ
แพง อันเยอะเนอะอันเยอะเยอะแหละ
ป้าแพงนี่นี่น่ะ
อันพอเด้อ
ฮะ
อันอันอันละร้อยอ่ะ
โอ้โห
กายที่
กายที่บอก
ขนมอันนี้แพงเด้อ
อ่า
อย่าบอกนะว่าอันละสามร้อย
ไปพระจันทร์อืมหอม ทุเรียน
ทุเรียน อุ้ยใส่ใส่กระบุย
นะ อ่ะ อ่ะค่ะค่ะ
แม่ไอ้ตุกมักเนาะทุกคนไอ้ตุกมัก
<laughs>
รสชาตินี้ไอ้ตุกชอบ
เอ็มเครื่องปรุงเนาะ
ชอบมากเลย เครื่องปรุงไอ้ตุกกัดจะ
นี่
กินคู่กันนะเรา
กินละ เออเรากินคู่กันแล้วก็ไปด้วยกันนะเราเนาะเจ้าแย่งก่อน
อ่ะโอ้มันใส่ไข่เค็มอ่ะกุ๊กกิ๊กป้าปั่นแบงพิซซ่าเนาะ
เออเฮาบ่แห้งบ่มักเฮาบ่มักไข่เค็ม
บ่มากตัวกินนอกมัน กินเมืองเม อ่ะเกอร์
นี่
เกอร์
ไอ้ตุ้ง
มา อันนี้ให้
อืมแซ่บเด้อ อืมบ่มักนะไข่เค็ม
อืม มันมันน้อยต้องแบ่งกันกินซีไหม เออ อะ
แซ่บเด้อสิบอกเหอะ
สกุลกินวันนี้นะ
อือ
ครับ
อันนี้ นี่ แล้วคำลืมเพอ
กินเลยประจักษ์ทันเลย
อร่อยไหม อร่อยบอ
ไทเกอร์อยากกินอันนี้ใช่ไหมลูก
มา
ใช่
<laughs> นี่ทุกคน
แซ่บ
ขอบใจพ่อลุงทางฝั่งไทยหลายๆเด้อที่ฝากพัสดุมาให้เนาะฝากมาให้ นี่แบ่งกันประมาณนี้เนาะอันนั้นเอาไว้ให้พ่อกินตุกพ่อมัก
นี่เพิ่นกินกับเขาว
ไหม่น่ะ
อืมพอจะกินกับเขา
ปลา
เอากินลิ้นลูกเดียว
พอน้องตุกกินกับเขา
อะไร
แซ่บบ่อ้าย
กูคิดแล้วมาขนมอันนี้ไล่ก้นกัน กันกัน
อืม
แต่ข้าขออันนี้ดีกว่า
อืม
เพราะว่ามันมีราคาและอร่อย
กูกินฮันโบมักในเค็มนี้แต่ว่าอันนี้กินแซ่บบุตี
อืม
เวลากิน
อันนี้แม่นอันเด้อ เขากินเขาต้องกินประกอบกันกิ๊ก
แมน
ประกอบทุกอย่างอ่ะสามอันไอ้นอกกินหน่อยเงียบ
แบบ มันเป็นอะไรบ่อืม
อืม แซ่บ
ค่ะแซ่บอยู่แล้วอะไรที่ไม่แซ่บ
เดือนนี้พี่อู่แกะกล่องเลอะเยอะมาก
เออเดือนนี้มีแต่คนส่งกล้องมาให้ขอบใจหลายๆเด้อ
มากอะไรแซ่บ
มักตองทำนะ
อืมกินลองตองหมดแล้วบ่กระท้อน
คือแบบนวดมันเลยคือกินน้ำกันมันเลย
อ่าประมาณนาทีหนึ่งบ่ฮอดนาทีสมบ่
อีแม่กินบะจำแจ่ว
อืม ปะ นี่นะครอบครัวเขา
ครอบครัวเขาไม่มีเสียงที่อะไรเลย
เสียง แท้จริงบ่ได้ให้ได้ฮักเว้าดัง
แม่น กินกินทั้ง
เอาไปอู้คือบ่กิน
กินนี่เด้
เกิด
เขาบอกเกิด
ถ้ากูกินแห้งมาก
อืมทุกคน
ต้มตำพาพยา
วันนี้บ่ได้ไปอ่ะไปให้คลิปเสือกูเก่ง
ไปหน้ามา
ไปดามา
อืม
ไปคลิปเดียวอยู่นะ
คลิปกับอีพ่อ
อย่าบอกเลยห้องเพลง
เออติดเหลืองแล้วยอมเลยติดแดงละติดเหลือง
อย่าว่าติดเรื่องติดลิขสิทธิ์
เออฮะ
มันแบบลิขสิทธิ์สีแดง
ยอมเลย
อืม
น้องก็มันติดเรื่อง
อุตส่าห์ตั้งใจเฮ็ดแท้เฮ็ดว่าแม่นบ่
อืมอันนี้แม่นอันเดียววะ
กินแล้วนะงับเข้าไปโลด
ไปหากิน
คนบ่เคยกิน
มาลูก
ประตูนี่มักเนาะ
อืมกินต้องกินประกอบ
อืมเขาเหลือไปให้แม่ตูกิน
อืมเออเพิ่มมาตัวอ่ะ
อืม
ถึงไปถึง
ประตูแคบมาก
หืม
ประตูแคบมาก
ใครมากก็กินได้
ก็บอกประตูอย่าเฝ้า
แต่ว่ายืดก่อนกันเนาะ
เอาไป
ยืดก่อน
เอาไปให้แม่ตูกินอันนี้เอาโอ้ยไม่ได้ไม่ใช่แล้ว
เก็บข้าวขนมตัวเองจนหมดเลยติ
เอาของแฟนเลย นี่ก็ตาจังเนาะ
อืมเอาเมื่อนะ นี่
เอาเอาลืมอันนี้ อย่าลืม
มื้ออื่นไปเสือ
ตามเคย
ตามเคย
ให้ไปหาอะไรเว้ย
เอาไปบ่
เอาอะไรมาแกง
ห้ายวน
ไปบ่
เทิงภู
เอากระสิไปไปบ่
ต้องพูดแค่อ้างน้ำมึงถึงเหรอวะ
อืม
หาบุมี
รู้ได้ไปเลยตู้
ภูนะภู
มาแกงกินอยู่เหือนไออู้
ยอดทุกยอดอย่าง
อืม
ลองสาวลองสาวเราต้องมีแกงหน่อไม้สักอัน
แซ่บ เออเขาไม่ตู้
มันก็ไปคืนนี้ แค่เรากินเนาะ
อืมเนาะ
กินแล้วแล้วก็พูด
พี่บ้าเลยสวย แน่ลูกเจ้าหนาว
บอกให้เกิดเลย
ไม่ตก
พี่บ้าเลยสู เอาเมื่อก้อนเมื่อก้อนเอาอันนี้มาให้กินซื้อๆ
ขอบใจหลายๆเด้อ
ขอบใจพ่อลุงให้ไล่เด้อฝากเครื่องมาให้
ขอบใจหลายๆเนาะ
มียีกพัสดุตัวนึงเอาทุกคนที่เพิ่นฝากมาให้แต่บ่ฮู้ว่าจะรถจักรไปเอาได้บ่เพราะว่ามันกล่องใหญ่แฮง
กูกินจะ เลยแต่
<laughs> ก็เลยพากันว่าเซลอีเต็นเอา
กล่องใหญ่
เพราะว่ามีรถใหญ่ดิ
กล่องใหญ่ซ้ำเด้อหาสิไปเอานำ
จักบ่ฮู้แต่ฮู้แต่ว่ามันใหญ่
เดี๋ยว
อ๋อไอ้นั่นบ่
เอารถอีแตนพ่อมึงได้ไปนะ
เออเขาสิเฮ็ดคิว
เออ
เอาคือเอาก่อน
โอ้โหทุกคนตอนนี้อู้กลับมาแต่เหือน้องตุ๊กกับน้องมืดแล้ว นี่ดอกไม้น้องอู้เริ่มออกอะไรทุกคนนี่ ดอกไม้เริ่มออกหมดแล้วเนาะ นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นน้องอู้สิปูอีกเนาะแต่วันนี้น้องอู้สิพาทุกคนมาเอาอัน มาเอา มาเงาะเนาะมันหมดแล้วบ่ อืม ภายในเฮือน โอ้อยู่สูง อึ๊บ นี่เนาะ นี่ สุกแล้ว นี่เนาะ มืดแล้วเด้อทุกคน เริ่มมืดแล้วเด้อ โอ้โหสุกไล่เลยทุกคน อ่า ว้าสุกไล่เลย คุณเดี๋ยวมื้ออื่นมาเฮ็ดคลิปเอาดีๆก่อนเดี๋ยวปิดเอาซ้ำนี้ก่อนเนาะ นี่ นี่ อ่านี่เนาะทุกคนคลิปนี้อุกศิลาทุกคนไปก่อนเนาะพอทุกคนกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องอูให้คลิปต่อไปเด้อแล้วก็ขอบใจพ่อลุงหลายๆเด้อที่ฝากมาให้ที่ฝากขนมมาให้น้องอูเนาะค่ะฝากอูก็เอาไปแบ่งให้น้องๆเนาะกินเนาะเพราะว่าคันให้อูกินคนเดียวก็คือซิบ่หมดเนาะทุกคนก็เลยแบ่งไปให้น้องๆกินเนาะคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย